คุณผู้ชมคะวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลากหลายเลยนะคะ ไปเริ่มที่ผู้บัญชาการทหารบก ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พร้อมทั้งมอบนโยบาย ได้เน้นย้ำให้คุมเข้มการสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดนไทยลาวค่ะ พลเอกเจริญชัยหินเธาผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก เดินทางไปที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติภารกิจของกองกำลังป้องกันชายแดน กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี โดยมีพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่ 2 ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 พร้อมผู้บังคับบัญชาระดับสูงและหน่วยขึ้นตรงกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีให้การต้อนรับ จากนั้นได้รับฟังบรรยายสรุปเพื่อรับทราบข้อมูลการปฏิบัติงาน ปัญหาข้อขัดข้องต่างๆของหน่วย ซึ่งกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเป็นหน่วยที่ปฏิบัติภารกิจ รักษาความมั่นคงชายแดนไทยลาว 5 จังหวัด ได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม และมุกดาหาร ทั้งนี้นะคะ ผู้บัญชาการทหารบกได้เน้นย้ำให้ยืนหยัดสกัดกั้นยาเสพติด คุมเข้มทุกช่องทางผ่านเข้าออกแนวชายแดนตามลำแม่น้ำโขงเพิ่มความเข้มงวดตามพื้นที่ชายแดน รวมถึงมาตรการในการเฝ้าระวังด้านการข่าว ส่วนในพื้นที่ชายแดน ให้ดำรงความเข้มงวดในมาตรการสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมาย การเฝ้าตรวจและการผ่านเข้าออกตามด่านชายแดน การกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบ เฝ้าระวังช่องทางธรรมชาติทั้งทางบกและทางน้ำ รวมทั้งเพิ่มกำลังลาดตระเวนตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเน้นย้ำให้กำลังพลบูรณาการกับทุกภาคส่วน พร้อมได้กล่าวขอบคุณกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจสำคัญ ในการดูแลแนวชายแดนไทยลาว ซึ่งมีความทุ่มเทเสียสละทั้งทหารตำรวจ ในการปกป้องประเทศชาติจากภัยคุกคาม ยาเสพติดการสู้รบ หรือสิ่งผิดกฎหมาย ซึ่งแสดงออกถึงการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ รวมถึงประชาชนที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วย จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ค่ายรามสูรซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์เป็นอดีตฐานเรดาร์ของกองทัพสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์สมัยสงครามเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ทางทหารสหรัฐได้ก่อสร้างเอาไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2507 ตั้งอยู่ที่ค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดา ตำบลโนนสูง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก่อนที่ผู้บัญชาการทหารบกจะเดินทางไปเยี่ยมชมโครงการทหารพันธุ์ดีกองพลทหารราบที่ 3 เพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินโครงการ ซึ่งโครงการทหารพันธุ์ดีกองพลทหารราบที่ 3 มีพื้นที่จำนวน 141 ไร่ 3 งาน 218 ตารางวาค่ะโดยผลการดำเนินงานที่ผ่านมาได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาดำเนินการให้เป็นรูปธรรมในหน่วยทหาร และน้อมนำแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการขยายผลโครงการทหารพันธุ์ดี สู่กลุ่มเป้าหมายคือครอบครัวกำลังพลและประชาชนชุมชนในพื้นที่ค่ะ รวมถึงการพัฒนาองค์ความรู้ในด้านเกษตรกรรม การผลิตเมล็ดพันธุ์พืช และการขยายพันธุ์สัตว์ เพื่อพระราชทานให้ประชาชนในชุมชน เป็นการช่วยสร้างอาชีพและเป็นแหล่งผลิตอาหาร ตลอดจนเพื่อเป็นการผลิตและเก็บเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ให้สามารถรักษาไว้สำหรับแจกจ่ายในหน่วยงานหรือประชาชน เมื่อประสบภัยพิบัติหรือยามขาดแคลน